สวัสดีครับ ราชวงศ์จักรีถือว่าเป็นราชวงศ์แห่งหนึ่ง ที่เป็นราชวงศ์สำคัญของไทย โดยราชวงศ์จักรีก่อตั้งขึ้นโดยท่านทองด้วงหรือรัชกาลที่หนึ่ง แต่คุณรู้หรือไม่ ราชวงศ์จักรีนั้นมีต้นตระกูลไม่ได้เริ่มที่รัชกาลที่หนึ่ง แต่รัชกาลที่หนึ่งต้นราชวงศ์จักรีพระองค์สืบเชื้อสายมาจากขุนนางมอญที่รับราชการในสมัยกษัตริย์พม่าที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือผู้ชนะสิบทิศหรือพระเจ้าบุเรงนอง ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เรื่องราวต้นตระกูลของราชวงศ์จักรีนั้นถูกบันทึกโดยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ที่พระราชทานให้เซอร์จอห์นบราวริง โดยเรื่องราวนั้นเริ่มต้นที่ในสมัยพระเจ้าบุเรงนอง ได้มีขุนนางมอญรับราชการในในตอนที่ท่านปกครองพม่าในกรุงหงสาวดี และท่านสามารถพิชิตกรุงศรีอยุธยาได้ หลังจากที่พระเจ้าบุเรงนองพิชิตกรุงศรีอยุธยาได้ ตอนนั้นขุนนางมอญเหล่านั้นก็ทำหน้าที่ในรัชสมัยของพระเจ้าบุเรงนอง แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าแผ่นดินของไทยอย่างสมเด็จพระนเรศวรหรือสมเด็จพระนเรศได้กอบกู้เอกราชให้กับประเทศไทยแล้วขุนนางมอญที่แต่เดิมรับใช้แล้วทำงานให้พระเจ้าบุเรงนอง ตอนนี้ได้ขอสวามิภักดิ์กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และได้รับใช้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และทำงานให้พระองค์จนถึงสมัยรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ลูกหลานลูกหลานของคุณนางลูกหลานของคุณนางมอญเหล่านี้ก็คือขุนนางพระก็คือขุนนางโกษาเหล็กกับโกษาปาน ซึ่งลูกหลานของคุณนางมอญเหล่านี้ที่รับราชการมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าบุเรงนองสมัยสมัยพระนเรศจนถึงสมัยจนถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขุนนางมอญเหล่านี้ขุนนางมอญเหล่านี้มีลูกหลานก็คือโกษาเหล็กกับโกษาปาน เป็นขุนนางชื่อดังแห่งกรุงศรีอยุธยาที่ประวัติศาสตร์ไทยได้เล่าให้กับคนในปัจจุบันได้ฟังนั่นเอง ใครใครๆก็คงเคยเห็นโกษาเหล็กกับโกษาปานในละครเกี่ยวกับในละครจักรวาลเดียวกับพรหมลิขิตนะครับ แต่เราไม่พูดถึงละครนะครับ เราพูดถึงประวัติศาสตร์ครับผม โดยโกษาเหล็กกับโกษาปานนะครับผมโกษาเหล็กกับโกษาปานเนี่ยนะครับผมได้รับราชการในสมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งราชวงศ์ปราสาททองครับผมต่อมาในราชวงศ์บ้านภูหลวงหลังจากสิ้นแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าท้ายสระขึ้นมาเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศลูกของ พญาโกษาเหล็กโกษาปาน นั่นก็คือ ลูกหลานนะครับผม ลูกหลานของโกษาเหล็กโกษาปาน นั่นก็คือท่านทองดี ท่านคือขุนนางที่ใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์อย่างสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ โดยท่านทำหน้าที่เป็นผู้ดูแล ตราอักษร สำคัญ ตราเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ โดยท่านทองดีได้แต่งงานกับท่านดาวเรือง และมีลูกชายสำคัญสองคน นั่นก็คือ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือในชื่อทองด้วง และ กรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถ หรือชื่อเดิมว่าบุญมา โดยท่านทั้งสองคนนี้สืบเชื้อสายมาตั้งแต่ โดยท่านทั้งสองคนนี้สืบเชื้อสายวงตระกูลมาจากขุนนางมอญที่รับราชการตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าที่รับราชการในสมเด็จพระเจ้าบุเรงนอง และ ขุนนางมอญเหล่านี้ก็รับราชการในกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่สมเด็จพระนเรศตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศจนถึงพระนารายณ์ นะครับผม แล้วก็มาจนถึง รุ่นของพระราชบิดา อืม จะเรียกว่าไม่ได้นะผม เพราะว่า เพราะว่าพ่อของรัชกาลที่หนึ่ง พ่อของท่านเนี่ยเป็นขุนนาง จนมาถึงสมัย พ่อของรัชกาลที่หนึ่งและกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถอย่างท่านทองดี นะครับผม จนมาถึงรุ่นของท่านสองคนนี่นั่นเองครับ โดย หลักฐานนี้นะครับผมเป็นหลักฐานที่ ที่ถูกค้นพบและได้ถูกประติดประต่อด้วยรัชกาลที่สี่ นะครับผม และเอามาเล่าสู่กันฟัง ก็คือ ก็คือรัชกาลที่สี่ได้พระราชทานเรื่องนี้ให้เซอร์จอห์นบราวริงนะครับผม และได้ทำการนำมาเล่า ก็คือ ก็คือให้ขุนนางเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะ คือรัชกาลที่สี่พระองค์ท่านได้นำเรื่องนี้ ก็คือรัชกาลที่สี่นำต้นนำเรื่องราวเกี่ยวกับต้นตระกูลของท่านจากหลักฐานที่ค้นพบและเอามาประติดประต่อและสร้างขึ้นใหม่ เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของต้นตระกูลของท่านจากหลักฐานที่ค้นพบ แล้วก็เอามาประติดประต่อกัน และถวายและท่านและและรัชกาลที่สี่ท่านได้พระองค์ท่านได้ถวายเรื่องนี้เรื่องต้นตระกูลราชวงศ์จักรีของท่านให้เซอร์จอห์นบราวริงและเรื่องนี้ก็ถูกเล่าสู่กันฟังจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดกระผมมิสเตอร์ชาร์ก กราบขออภัยนะครับ สวัสดีครับ